สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้พบกับดิฉันเช่นเคยค่ะ พิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกของวันนี้นะคะ เกษตรจังหวัดอุบลราชธานีมอบปัจจัยการผลิต การสาธิตและรณรงค์การทำปุ๋ยหมักกองโต แก่ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดน บ้านป่าย่าคา เพื่อส่งเสริมการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ เพื่อใช้เป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนในถิ่นที่ทุรกันดารค่ะ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ชุมชนภูย่าคา ตำบลโนนก่อ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี นายอุดรชมาฤกษ์ เกษตรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน ข้าราชการ เจ้าหน้าที่ในสังกัดสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี นำวัสดุในการทำปุ๋ยหมัก เมล็ดพันธุ์พืชผัก ผลไม้ พันธุ์ปลา ไก่พื้นบ้าน เป็ดพันธุ์บาบารีจำนวนมาก มอบให้แก่ศูนย์การเรียนรู้ตำรวจตระเวนชายแดนบ้านป่าย่าคา อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อใช้ในการปรับปรุงบำรุงดินแปลง และส่งเสริมผลิตพืชในโรงเรียน ตลอดจนสนับสนุนส่งเสริมการเลี้ยงปลา ไก่ เป็ดในโรงเรียน ตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันให้แก่เด็กนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารให้มีชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำหรับโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน สืบเนื่องมาจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร เมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จมาเยี่ยมโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยพระองค์ทรงเล็งเห็นการพัฒนาเด็กและเยาวชน อันจะนำไปสู่การพัฒนาเด็กได้อย่างมีคุณภาพ ซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนของตนเองและประเทศชาติ จึงได้รับสั่งให้ดำเนินการโครงการดังกล่าว โดยให้เริ่มดำเนินงานในโรงเรียนตระเวนชายแดนทั่วประเทศ โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนครูผู้ปกครอง ร่วมกันทำการเกษตรในโรงเรียน โดยนำผลผลิตที่ได้มาประกอบอาหารกลางวัน ซึ่งจะช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนที่อยู่ในถิ่นทุรกันดาร อีกทั้งยังทำให้เด็กนักเรียนได้รับรู้โภชนาการ และได้ทราบการเกษตรแผนใหม่ ซึ่งสามารถนำไปประกอบอาชีพส่วนตัวได้ อย่างไรก็ตามการมอบปัจจัยผลิตในวันนี้ มีการสาธิตการทำปุ๋ยหมัก การเลี้ยงไส้เดือน การเพาะถั่วงอก การปลูกไผ่เศรษฐกิจ ซึ่งคณะครูผู้ปกครองนักเรียนสามารถเรียนรู้วิธีการได้อย่างเต็มที่ นอกจากนี้ยังมีการปล่อยปลานิลเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำไว้ใช้เป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กนักเรียนได้อีกด้วย
เยาวชน ในถิ่นทุรกันดารสติปัญญาและอารมณ์ ได้อย่างเต็มศักยภาพ
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจัดประชุมภายใต้หัวข้อ อปท.รวมใจ สร้างอุบลวิถีใหม่ใส่ใจสุขภาพเพื่อสนับสนุนให้ถิ่นดำเนินการจัดการปัญหาภายใต้ภารกิจการคุ้มครองผู้บริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพของประชาชนในพื้นที่ค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ห้องประชุมทับทิมสยาม สอง โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี จัดประชุมภายใต้หัวข้อ อปท.รวมใจสร้างอุบลวิถีใหม่ใส่ใจสุขภาพ โดยมีนายสุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีซึ่งมีเจ้าหน้าที่เข้าร่วมในงานครั้งนี้จำนวน หนึ่งร้อย ราย นายสุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขอุบลราชธานีกล่าวว่า การกระจายอำนาจให้แก่ท้องถิ่นถือเป็นยุทธศาสตร์ในการบริหารจัดการบ้านเมืองของรัฐในระบบประชาธิปไตย โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือ การกระจายอำนาจตัดสินใจไปสู่ประชาชนในพื้นที่ เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เกิดจิตสำนึกในสิทธิหน้าที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้ด้านการบริหารและการปกครองในระดับท้องถิ่นที่มีความสอดคล้องกับวิถีชีวิตของตนเอง ดังนั้นการดำเนินงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพก็เช่นกันจำเป็นจะต้องอาศัยการกระจายอำนาจไปยังท้องถิ่นเพื่อสนับสนุนให้ท้องถิ่นดำเนินการจัดการปัญหาภายใต้ภารกิจคุ้มครองผู้บริโภคด้านผลิตภัณฑ์สุขภาพและเพื่อสนับสนุนการดำเนินงานด้านบทบาทเชิงพัฒนาที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่และการคุ้มครองผู้บริโภคของประชาชนในท้องถิ่นที่ครอบคลุมตั้งแต่เด็กเล็กเยาวชนผู้ใหญ่ผู้สูงอายุและเพื่อสนับสนุนให้ท้องถิ่นสามารถตัดสินใจในการดำเนินการจัดการปัญหาที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ รวมทั้งการเพิ่มขีดความสามารถให้แก่ท้องถิ่นในการจัดการปัญหาได้อย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องซึ่งในการจัดประชุมในวันนี้ถือเป็นเวทีให้สองหน่วยงานได้แก่หน่วยงานด้านสาธารณสุขและหน่วยงานท้องถิ่นได้พบปะหารือร่วมถึงแนวทางในการดำเนินการร่วมกัน ซึ่งที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเสมอมาทั้งงานด้านคุ้มครองผู้บริโภครวมถึงงานด้านสาธารณสุขอื่นๆที่เกี่ยวข้องถือเป็นการส่งสัญญาณที่ดีต่อพี่น้องชาวอุบลราชธานีว่าขอให้อุ่นใจในความปลอดภัยเรื่องสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไป เครือข่ายยาบ้าฝั่งลาวส่งยาบ้าผิดสั่ง สี่ร้อย เม็ดแต่กลับส่งมาให้ สี่พัน เม็ดโดยเจ้าหน้าที่รวบหลังขับรถจักรยานยนต์หลบด่านไปได้แค่ สามร้อย เมตรค่ะ เมื่อเวลา สองนาฬิกายี่สิบนาทีวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ร้อยเอกธนพลพงเสือ รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการทางยุทธวิธีกองกำลังสุรนารีเขมราช รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีการนำเข้ายาบ้ามาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน จึงสนธิกำลังร่วมกับการวางแผนเข้าจับกุม โดยได้ตั้งจุดตรวจบนถนนยุทธศาสตร์สายเขมราชโขงเจียม ได้มีรถจักรยานยนต์พร้อมด้วยคนนั่งมาด้วยสองคน ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟร้อยสีดำ ทะเบียนขอไข่จอจานลอลิง สามแปดหก อุบลราชธานี หน้าที่ทำการยุทธวิธีกองกำลังสุรนารีเขมราช ขับขี่เข้ามาอย่างช้าๆ ลักษณะตรงตามที่สายรายงาน ใกล้หลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบเก้า ในเขตบ้านทรายทอง ตำบลนาแวง อำเภอเขมราช จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ได้ซุ่มอยู่ พบมีชายสองคนออกมาจากข้างถนน พร้อมกับยื่นสิ่งของให้กับชายที่ขับรถจักรยานยนต์มา จากนั้นก็ได้รีบกลับไปเส้นทางเข้าสู่อำเภอเขมราช เจ้าหน้าที่จึงได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัด พอทั้งสองเห็นว่ามีด่านของเจ้าหน้าที่อยู่ข้างหน้า จึงได้เลี้ยวรถกลับ พร้อมกับโยนสิ่งของลงข้างทาง เจ้าหน้าที่ได้ไล่ติดตามทันห่างจากจุดตรวจประมาณ สามร้อย เมตร นำตัวมาค้นสิ่งของพบเป็นยาบ้าสองมัด ห่อด้วยผ้าพันเทปกาวสีดำทับอีกหนึ่งชั้น นำตัวมาสอบสวนที่หน่วยกองกำลังสุรนารีอำเภอเขมราช ทราบชื่อภายหลังว่านายสุรศักดิ์ไตรยสุทธิ อายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่บ้านเลขที่ สามทับหนึ่ง หมู่ หก ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ และนายทรงฤทธิ์พงไกล อายุ สามสิบหก ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้า หมู่ สอง ตำบลคำโพน อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ทั้งสองให้การรับสารภาพว่า พากันเข้ามารับยาบ้าจากชาวลาวคนหนึ่ง หลังจากที่ได้สั่งซื้อยาบ้าไว้แล้วจำนวน สี่ร้อย เม็ดแต่พอรับกลับมาได้ สี่พัน เม็ด คาดว่าเอเย่นทางฝั่งลาวคงจัดยาบ้าให้ผิดซอง จึงได้ยาบ้าเพิ่มมา ซึ่งจะนำไปจำหน่ายในพื้นที่ในราคาเม็ดละ สามร้อย บาท โดยต้นทุนอยู่ที่เม็ดละ หนึ่งร้อย บาท และเจ้าหน้าที่ก็ได้ตรวจพบปัสสาวะทั้งสองคนมีสารเสพติด เคยทำมาแล้วสองครั้ง จึงได้ควบคุมตัวพร้อมของกลางทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เขมราชดำเนินคดีต่อไป และก่อนจะจากกันวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมไปพักชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดกุเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบสี่นาที
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วี Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ ซี ที เอช Broadband ที วี ครบทุกความบันเทิงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี ถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี หนึ่ง ปีถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.